เฮ้ย เดินติดอะไรเนี่ยขึ้นบันไดไม่ได้เลยตายเถอะนะเราก็ต้องโดดขึ้นนะครับตัวเราเตี้ยเกิน ไอ้เหี้ย ใครมันสรรหาแต่งตัวให้วะเฮ้ยนะฮะบอกคำเดียวว่า ช่องเราจะบินหรือเปล่านะครับอือหือแน่นเลยนะฮะหมายถึงพุงนะครับแน่นเลยอะไรเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ยนะฮะ ไอ้เหี้ย ชื่อคือโอ้โหไม่ได้เลยวิ่งห่างไกลมากๆนะครับไม่ได้เลยนะนี่บินอย่างเดียว บินแบบไม่เหลือนะบินหรือเปล่า เอ๊นะ YouTube น่าจะอ่านไม่ออกแล้วนะเฮ้ยเสื้อในแม่งไม่ถึงข้างหลังนะอ้วนเกินนะครับอะไรกันเนี่ยก่อนอื่นนั้นเราเข้าไปที่ Trading Plaza ที่เดิมที่ดาวที่เดิมของเรานะครับ และที่สำคัญเลยวันนี้เราจะมาทำการใช้เพชรหนึ่ง พันนะครับผมใช่ครับ หนึ่งพัน นะครับ และใช้ทำการลง Endless Mode ที่ได้ไปไกลที่สุดขอกันมาเยอะมากผมไม่รู้จะส่งรางวัลให้ใครคือไม่ส่งแม่ง <laughs> และขี้เกียจสร้างไอดีใหม่ด้วยนะครับผมก็เลยทำการที่จะใช้ Legendary ที่เก่งที่สุดในตอนนี้เรามาดูกันครับว่าไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะและนี่คือทีม Legendary ที่เก่งที่สุดและ โหดที่สุดตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยห้าหกเจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ เราก็ซื้อตรงเงินอีกหนึ่งตัวครับผมเป็นไงแค่นี้ก็ครบ หนึ่งพัน แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไงโคตรตึง หนึ่งพัน เจมเท่านั้นเรามาดูกันว่า จะไปได้กี่เวฟนะครับท่านผู้ชมครับ ไปได้ไกลขนาดไหนเรามาติดตามจับตูดดูกันนะครับผมโอ้โห วิ่งไปเนี่ยติดทุกมุมเลยนะติดแน่นไปหมด เดินขึ้นไปไหนไม่ได้ เออพี่ชายอุ้มขึ้นไปหน่อยพี่ อุ้มหนูขึ้นไป หนูก็เจีย ไอ้เชี่ยจูจะคิดแล้วอุ้มขึ้นไปหน่อย สนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอ่ะ แล้วก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสี่ยเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้า
เราก็ตัดเข้ามาในช่วงที่เรากำลังเต้นให้กำลังใจ ให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจนะครับเรากำลังเต้นให้กำลังใจตัวปั๊มตังนะครับผมและหลังจากนั้นเราก็ทำการเอาสุดโหดตัวละครสุดเก่งของเราด้วยงบ หนึ่งพัน เจมนั้นเมื่อวางให้ถูกจุดนะครับวางที่ตำแหน่งที่ครอบคลุมที่สุดและนี่คือ ตัว Legendary ที่หลายคนอาจไม่คิดฝันว่าแม่งโหดมากๆนะครับเรามาดูกันว่าเราจะไปได้กี่ wave แน่นะครับผมและตอนนี้ตัดเข้ามาแบบโคตรลวกใน wave ที่ห้าสิบแบบโคตรไวโคตรเร็วโคตรโคตรเร็วเอาง่ายๆเร็วมากนะครับเออเร็วเออนั่นแหละนะ แล้วแล้วเราก็เร่งเวลา speed สี่คูณร้อยไปไม่อย่างนั้นคลิปนี้ยาวแน่ๆเราจะตัดให้เหลือแค่สิบนาทีเท่านั้นไม่อย่างนั้นเบื่อตายกันพอดีนะครับ <laughs> เชี่ย แค่เห็นตัวละครตัวเองก็เออ เออเออนั่นแหละนะฮะ เออมันน่ารักจริงๆนะ เห็นแล้วขิดเลยนะครับผมเอาละครับตอนนี้ใน wave ที่ห้าสิบสองแล้วผ่านไปแบบเร็วมากๆนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ ดี พี เอส สูงที่สุดในบรรดา Legendary นะครับผมทั้งสองตัวเลยฮะและมีความสามารถพิเศษที่โคตรดีนะครับผมหนึ่งคือการ stun และไม่โดนสถานะอะไรเลยแค่ตัวมันเองนะสองเลยก็คือ buff ระยะอันสุดโกงและ stun หมู่ที่แบบโกงมากๆกับ damage เอ โอ อี โคตรโหดนะครับอันนี้มารีวิวตัวมาทำอะไร <laughs> งบหนึ่งพันเท่านั้นนะฮะเรามาดูกันว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนจะไปได้ไกลกว่า mythic กิกกี้บางตัวหรือเปล่านะครับโอ้โห นี่คือ Legendary ที่โหดกว่า mythic หลายตัวนะครับ พูดไปแล้วมันซีดนะฮะ เอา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 เพชรไปซื้อ Legendary มาเล่นดีกว่า โหดเกินเออและตอนนี้ครับผมจะตัดเข้ามาที่ wave หกสิบเอ็ดแล้วฮะ damage มันแรงมากและระยะตีทะลุแบบทะลุทะลวงกับบางตัวที่ ไม่ใช่ตีทะลุทะลวงธรรมดานะฮะแค่วง แอล อี นะครับผมผมจะวางให้แบบเท่าๆกันนะครับไม่ไม่เอาเปรียบแบบตัวใดตัวหนึ่งที่วางได้เยอะกว่านะครับเราจะเน้น stun และ แอล อี damage หมู่ด้วยนะฮะเรามาดูกันว่า จะไปได้ไกลขนาดไหนและตอนนี้เนี่ย wave หกสิบเอ็ดก็ผ่านไปแล้วนะครับ wave หกสิบสองที่มีมอนที่ค่อนข้างโหดนะครับตัวนี้ มัน stun ได้ด้วยการติดหัวกะโหลกแต่ว่าโดน stun ไปก่อนแล้วก็จะมาถึงเราหรือเปล่าไม่น่าถึง น่าจะตายก่อน ไม่ถึงถึงนิดนึง นิดเดียวและตัวระเบิดไปแล้วและตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างอึดนะครับใน wave ที่หกสิบสองจริงๆแล้วก็ อึดแหละตายหรือเปล่าเรียบร้อยไม่เหลือ
และก็ตัดเข้ามาใน wave ที่เจ็ดสิบครับผมบอกเลยว่าตึกเปียะตึงจะจัดนะครับกับบอสเลือดยี่สิบสองล้านกลายเป็นไก่สปุกโด
นะฮะ toilet ไก่สปุกโดคืออะไรในการซูมระยะ sniper อันสุดตรึงของตริงนะครับโดน stun แค่ด้านหน้านะฮะข้างหลังเราไม่โดนหรอกเพราะข้างหลังเราอ่ะไม่โดนซีซียังไงล่ะคือไม่โดนอะไรเลยนะครับโอ้โหถ้า skill ขนาดนี้เนี่ยไม่ยัดไปเป็น mythic เลยนะครับพี่ถ้ามันจะโหดขนาดนี้และตอนนี้นะครับในการกระทืบบอส wave เจ็ดสิบกับเลือดยี่สิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสองก็ตีอย่างโหดร้ายและใกล้มาขั้นอะไรตอนกี่โมงกี่ยามนี่มันตีหนึ่งสี่สี่ โอ้ดีมาพักกลางคืน ไก่ยังขันอีก ตอนเช้านี้เออคือลั่นทั้งบ้านนะฮะเยี่ยมจริงๆตอนนี้ครับใน wave ที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับจะมาได้ไกลขนาดไหนเรา ลองคำนวณดูและตอนนี้ก็ยิงธนูมาด้านหน้านี่เราน่าจะโดนตันรัวเลยวะหรือว่าเราจะต้องทำการ สแปมการ stun ไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องสแปมก็ได้นะเพราะว่าคิดว่าอาจจะผ่านแบบชิวๆนะครับ ยิงทันรัวเลยตายเถอะนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวก็ทอดเลยนะครับไก่ทอด และตอนนี้กับตัวละครตัวโหดนะฮะตัวนี้ทำซีซีหรือเปล่าไม่น่าทำอะไรแต่ข้างหลังนี่ทำแน่นอนนะครับไอตัวยิงจิ้วๆหรือว่าจะรอดจะล่วงจะลุ่งลิ่งหรือเปล่าดูกัน เรายิงรัวไหม ใน wave ที่เจ็ดสิบสอง ยางยางยางตัวด้านหลังตัวด้านหลัง ด้านหลังยังไง ด้านหลังมาละตายหมดนะครับโอ้ติดโล่ปุ๊บตัวระเบิดและตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะยังไงกับบอสน้ำแข็ง และเดินมาเรื่อยๆ และสักพักก็ตุยนะฮะไม่น่าไปไกลเฮ้ยหลุดหลุดระยะ มาไปแล้วหลุดหลุดหลุดเฮ้ย เดี๋ยวแล้วก็ทำการนะครับย้ายตำแหน่งมาวางตรงนี้และก็ย้ายมาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ย้ายมาเลย เป็นไงครอบคลุมครอบคลุมหรือวางตัวนี้คุ้มอยู่นะ ตีได้ไกลมากนะครับนี่ขายขายวางแถบๆนี้ <laughs> นี่ โอ พี นะครับเราจะเว้นเป็นสองกองทัพแล้วกันนะฮะ ตึงขนาดไหนและตอนนี้พุ่งมาอย่างจรวดเลย ยังไงอือกิดกิดกิดจับแล้วฟับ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  แล้วก็ตัวระเบิดกิดตายไปแล้วครับตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวละครที่ โหดมากๆและยังไงครับเราก็ทำการสแปมหน้าไปเรื่อยนะฮะทำการโจมตีและสแปมหน้าไป หน้าไปอีก หน้าไปอีกอีกที อีในเวฟที่เจ็ดสิบสี่แล้วครับท่านผู้ชม มาได้ไกลมากสำหรับ Legendary กีกี้สบยใบสามตัว เอาเอาเรียงเรียงปึ๊บปั๊บนะครับแล้วก็สลับ สลับไปตรงนี้ต่อ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ไอโดนยิงแบบรัวๆไม่โดนตันเว้ยซีซีพี่แบบทำอะไรพี่ไม่ได้ พี่กันสตันสุดโหดนะฮะ โอ้ยิงมายังไงต่อทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นิ่ง นิ่งกริบเรียบร้อยในเว็บที่เจ็ดสิบห้าแล้วครับท่านผู้ชมมาได้ไกลมากๆตอนนี้เอากันสตันนะฮะ ไปดักด้านหน้าก็โดนจ้วกอย่างทรมานแต่ไม่เป็นไรเลยนะฮะพี่แกถึกทนมาก วางทุกทางโค้งเลย <laughs> ไม่ได้แดกพี่หรอกพี่วางทุกทางโค้ง ถือว่าจะแทงพี่ยับขนาดไหนพี่ก็ไม่สะเทือน อ่าฮะ ไม่ระคายเคืองผิว ไม่เป็นไรเลยนะครับ เอาว่ะตอนนี้ตึงมากๆครับตัวละครตัวนี้จะตายหรือเปล่ามีแววย้ายมานิดนึง <laughs> หลุดไปหลังเยอะเหลือเกิน ยังไงตัวนี้ เฮ้ยจะแพ้เหรอเป็นไปได้เออโอ้ตีไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวไม่พอโอ้โหเกือบผ่านนะเมื่อกี้ถ้าผ่านเวฟนี้ได้นะอาจจะไปถึงแปดสิบได้เลยนะครับเฮ้ยเอาเรื่องนะครับกับตัวละคร Legendary ในงบเพียงแค่ หนึ่งพัน เจมเท่านั้นนะครับผมโอ้โห ไปต้องหา mythic เล่นแล้วให้ตายเถอะโหดเกินบางทีอะนะฮะ เฮ้ย ขัดใจการแต่งตัวเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมตอนนี้ก็ <laughs> มีความรู้สึกอ่ะ เย็นว่าไปทั้งหลังแล้วนะครับ <laughs> เสื้อในติดไปถึงหลังเลยอ่ะตายเถอะใครออกแบบเนี่ยฮะดูดิฮะหลังนี่ว่างเปล่าเลยนะครับ <laughs> พร้อมพร้อมโดนสวน เฮ้ย เดินไปเดินมาโดนตอกไม่รู้ตัวเลยนะ
สนับสนุนเด้ย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะเออและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ
และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโพสต์นั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละหนึ่งโค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึงสิบครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยนะครับ
ใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมาก
ก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองแล้วปุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์อะ
โพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ไอ ดี เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม